สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันก็ไปในช่วงบ่ายค่ะ ของมื้อวันที่ 29 นะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดผ้าไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตาม รับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่สามเงาค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวนะคะแนวทางตำลาวของปู่สามเงางวดที่ผ่านมานี่เขาเรียกวิ่ง 4 นะคะ เขาวิ่ง 4แต่ว่าจับคู่นี่บ่เข้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ แต่ว่าแอดก็ติดตามคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าแนวทางของปู่เราก็เคยเข้าเนาะพี่น้องเคยเข้าฮอด3ตัวพุ่นดิเผลอบ่ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาพี่น้องคะแนวทางมื้อนี้นะคะ ของปู่สามเงาตำลาวค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะ
เจริญพรเลยนะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
FC ที่ดูเบิ่งแล้วรวยฟังหลวงพ่ออยู่ฟังพระอาจารย์อยู่นะ
ค่ะ
จะปล่อยหวยลาวนะ
ค่ะ
ในลาวไป ผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะเนาะ
ค่ะ
เรามันชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยนะ
ค่ะ
ใครไม่เล่นก็ดูไปเพลินๆนะ ดูไปเล่นเพลินๆไป
ค่ะ
อันนี้ก็จะปล่อยสัก ที่หมายเลขเนี่ยนะ
ค่ะได้ค่ะ
4-5 หมายเลข
ค่ะ
หลายตัวหน่อยหลายตัวหน่อยนะวันนี้นะ
ค่ะ
ถูกผิดก็ไม่ว่ากันนะ
ค่ะ
มันเป็น แนวทางมันอาจจะถูกได้แล้วก็ผิดได้นะ
ค่ะ
มันก็มีสองอย่างมันมีถูกก็ผิดไงถ้ามีจะถูกก็โอ้โหไม่รู้เงินไว้ไหนนะ
ค่ะ ค่ะ
เบิ่งแล้วรวยโอ้โหป่านนี้ บ้านข้างฝาแปะทองเต็มหมดแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
มีแต่ถูกอย่างเดียวใครก็ให้ตังค์อย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ไม่มีเจ้ามือแล้วไม่มีเจ้ามือแล้วป่านนี้นะ
ใช่ค่ะอาจารย์
เจ้ามือเจ๊งไม่มีเงินจ่ายมีจะถูกทุกวัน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 เจ้ามือเจ๊งไม่มีใครขายนะ
ค่ะ
เนี่ยเลยถ้ากินทุกวันทุกวันทุกวันก็ไม่มีลูกค้าแทงลูกค้าก็เจ๊งเหมือนกัน
ค่ะ
มันก็มีถูกมีผิดเป็นเรื่องธรรมดาอ้าวพร้อมก็เริ่มเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เริ่มเลยมีลาววันนี้ปล่อยหวยลาวเนาะ
ค่ะ
ปัก หลักไว้ที่56นะ
ปักหลัก
วิ่งนะวิ่ง56 5กับ6นะ
ค่ะ
สามตัวบนเลยนะ
ค่ะ
สามตัวบน6 4 6
646ค่ะ
6 5 6
656ค่ะ
6 9 5
695ค่ะ
สองตัวไปกลับบนล่าง
ค่ะ
56
56ค่ะ
95
95ค่ะ
46
46ค่ะ
กัน 35
กัน35ค่ะ
29
29ค่ะ
งวดที่วันศุกร์มันไม่มา35เนาะก็มันมา
ค่ะ
ค่ะมีเท่านี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8หมายเลขนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 8ค่ะพระอาจารย์คะ
8หมายเลขก็มีแค่นี้นะ
ค่ะ
เอาแค่นี้นะรักตัวไหนก็ตัดเล่นได้แต่มาก็มันเป็นเลขที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันหมด
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้เอา49ตัวนะถ้ามันจะมาเจาะจงไว้ออก49ก็เรื่องของมันนะ
ค่ะ
เมื่อวานที่แล้วมันมาแค่เลขแค่2ตัวเองนะ เลขแค่2ตัว มามันอยู่หัวกระท้ายเลย4กับ7อยู่ท้ายเลยเราก็จับไม่ถูกเลยเราจับ3 3 3 3หมดเลย มันมา7เลย
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อย
<laughs>
ทีนี้อาจจะมาตรงเรานะไอ้วันจันทร์ไม่ใช่วันนี้พูดนะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะมาตรงนะ56 46 95เนี่ยลอยเด่นเลย
ค่ะ
56 95 46เนี่ยนะ
ค่ะ
46 56นี่นะ ลอยเด่นเลยน่าจะได้นะไม่96กับ9เอ้ก็ไม่ใช่96เอ้ย96ไม่มีในวันนี้
95ค่ะ56
96ไม่มีนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครจะไปดูใส่96ไปเบอร์ก็ได้นะ
96เหรอคะ
จ้ะ
ค่ะ
มันจะได้เพิ่มขึ้นไปตัว
ค่ะ
แต่96ไปตัว ไปกับบนล่างแล้วนะ
ได้ค่ะ
มีแค่นี้วันนี้ออกไปทางไหนบ้างยัง
ยังไม่ออกไปทางไหนเลยค่ะพระอาจารย์
ฝนหยุดแล้วนะ
ค่ะ
ดูเลขลับอิสราเอลเขาก็มาดีเหมือนกันเดี๋ยวเขาก็ดูกันเองเราก็ตรงนี้จะปล่อยหวยไทยไปอีกรอบ
ได้ค่ะพระอาจารย์คะ
นี้จะปล่อยหวยไทยอีกรอบ
ค่ะ
ปล่อยหวยไทยอีกรอบกันลืม เพื่อจะมานะ
ค่ะพระอาจารย์
แล้วก็ถ้าเบิ่งแล้วรวยว่างก็เดี๋ยวพระอาจารย์จะไลน์ไปหาแล้วกันว่าว่างก็คลิกของว่านะ
ได้ค่ะ จ้าพระอาจารย์ค่ะ
วันนี้ก็บ่ายหา ทำงานไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ไอ้อิสราเอลที่ให้เบิ่ง FC ทุกคนเนี่ยนะที่ดูพระอาจารย์อยู่นะ เบิ่งแล้วรวยนะดูเบิ่งแล้วรวยฟังพระอาจารย์อยู่เนี่ยนะทุกคนทุกกลุ่มทุกคณะเนี่ยนะ ถ้าถูกก็อย่าลืมกันนะ ช่วยกันทำแทงน้ำสักหน่อยนะ
ค่ะ
คนละ50 บาทมันจะได้สำเร็จลุล่วงไปเสร็จมันก็จะสบายใจใจมันก็ยังใช้ระยะเวลาอีกนานนะหลังออกพรรษานั่นนะ
ค่ะ
หลังออกพรรษาก็สักกลางเดือนนะเราถึงจะไปนะรับกฐิน ก็ไปทอดกฐินด้วยกันนะเดี๋ยวอีกสัก
ค่ะ
น่าจะวันที่ 9พระอาจารย์จะบอกให้ทำบุญต้นเทียนนะ
ค่ะ
ต้นเทียนใครที่ไม่ได้ไปวัดไม่ได้ถวายต้นเทียนแล้วอยากจะทำบุญ ทำบุญถวายเทียนเข้าพรรษาเดี๋ยวก็จะบอกวันที่ 9เนาะเบิ่งแล้วรวยนะ
ค่ะได้ค่ะพระอาจารย์คะ
ที่ 9วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะ มีความสุขเลยนะคิดดีทำดีนะสิ่งดีๆก็จะวิ่งเข้ามาหาเองนะเงินทองไหลมานะจาริติเลย ก็ติดตามกันไปกดไลค์กดแชร์ให้เบิ่งแล้วรวยบ้างเนาะก็เบิ่งแล้วรวยก็ขอให้ทางช่องกิจการงานเจริญรุ่งเรืองเลยนะให้มีความสุขทั้งครอบครัวเลยสาธุเลยนะเจริญพร
ค่ะ ค่ะกราบนมัสการนะคะสาธุนะคะขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่สามเงานะคะแนวทางตำลาวค่ะพี่น้อง แนวทางของปู่มื้อนี้นะคะปู่เราให้วิ่ง5กับ6นะคะพี่น้องคะวิ่ง5กับ6ค่ะแนวทางมี6 4 6 6 5 6 6 9 5 9 6 5 6 9 5กับ4 6นะคะตัดออกมานะคะพี่น้องคะ2ตัวบนบวกล่างค่ะตัวกันก็คือ3 5กับ2 9นะคะพี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะแนวทางของปู่งวดที่ผ่านมานี่เขาเลขวิ่งเลขปักหลักก็คือเขา4นะคะพี่น้องคะเขา4เด้อค่ะเด้อส่วนจับคู่งวดที่ผ่านมานี่บ่เข้านะคะพี่น้องคะ เอาแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทาง จากปู่สามเงาเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจาก ปู่สามเงาค่ะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะแต่ไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ